สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้นะคะก็มาพบกับช่องแม่เกดพาโชคนะคะ มื้อนี้นะคะแม่เกดก็มีความฝันนะคะ มาสอนสู่ฟังนะคะท่านผู้ชม มาแปลซอยกันมาตีซอยกันนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อคืนนะคะแม่เกดฝันนะคะ ฝันฝันจำได้คักนะคะท่านผู้ชม จักเลขสิถูกจักเลขสิบ่ถูกนะคะท่านผู้ชม มาแปลซอยกันนะคะค่ะเนาะ เมื่อคืนนะคะ ฝันเห็น คุณปู่นะคะฝันเห็นปู่นะคะ ที่เพิ่นได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะคะห้าเดือนแล้วนะคะท่านผู้ชมได้ห้าเดือนแล้วนะคะ เพิ่นละพาลงไปน้ำนะคะ ลงไปในในน้ำนะคะน้ำแม่น้ำเป็น ทะเลเลยนะคะท่านผู้ชม เพิ่นก็ว่าบ่ต้องลงไปลึกนะคะขึ้นมาแล้วก็ขี่รถบัสว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ ไปขี่รถบัสแม่เกดเลยไปขี่รถบัสขี่รถบัสเพิ่นละก่อนสิ ขึ้นรถบัสนะคะ คนตายนะคะ ที่เพิ่นตายได้ตายไปแล้วนะคะ เพิ่นได้เขียนตัวเลขให้นะคะท่านผู้ชมได้เขียนตัวเลขให้ เจ็ดสี่ห้านะคะท่านผู้ชม แล้วก็สามเก้านะคะท่านผู้ชม นะคะ เพิ่นเขียนให้ก่อนขึ้นรถบัสกลับบ้านนะคะท่านผู้ชม แต่ว่า เมื่อคืนนะคะแม่เกดได้ เสี่ยงไว้นะคะ เสี่ยงแล้วก็อธิษฐานไว้นะคะแม่เกดซื้อศูนย์สี่หกนะคะท่านผู้ชม แล้วก็สิบหกสิบ สิบห้านะคะท่านผู้ชม เลขมันจะถูกบ่จ้ะหรือว่าแบบใดนะคะ เพราะว่า เพิ่นได้เขียนตัวเลขให้นะคะ แต่ว่าแม่เกดบ่ได้ซื้อนะคะ บ่ได้ซื้อเลขที่ ปู่เพิ่นเขียนให้นะคะ มีเจ็ดสี่ห้ากับสามเก้านะคะท่านผู้ชม ความฝันนะคะท่านผู้ชม กลับมาฮอดบ้านแล้วนะคะ กลับมาฮอดบ้านแล้ว ก็เลยไปกินนะคะ ไปกินหมูกระทะนะคะท่านผู้ชม ได้กินหมูกระทะเมื่อคืนนี้นะคะ ไปกินหมูกระทะก็บ่แม่นบ้านแม่เกดนะคะ เป็นบ้านคุณป้าเพิ่นนะคะ บ้านคุณป้าเพิ่นอยู่ข้างๆกันเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบ้านเลขที่ของคุณป้าเพิ่นนะคะ ก็หกสองเนาะค่ะท่านผู้ชมหกสอง นี่แหละค่ะ เป็นคือฝันแบบนี้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าแม่เกดบ่เคยฝันแบบนี้นะคะ ฝันนะคะ เพราะว่าปู่เพิ่นบอกว่า เอาเอาไปว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม หรือเพิ่นสิมาให้โชคแม่เกดบ่เนาะเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ เลขเจ็ดสี่ห้ากับสามเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่หลายโตเนาะค่ะท่านผู้ชม ตีความฝันให้แม่เกดนะเด้อจ้าว่า มื้อนี้นะคะ จะถูกบ่เนาะค่ะท่านผู้ชม หรือว่าเลขที่แม่เกดซื้อไว้ มัน ถูกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม หรือว่าจั่งใดเนาะค่ะ หรือว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นเลขที่ มักส่วนโตนะคะ ชอบส่วนตัวนะคะ เลขนะคะ เลขของแม่เกดนะคะ มักส่วนตัวนะคะสำหรับไผนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะแม่เกดก็ฝากนะเด้อจ้า ฝากช่องไว้นำแน่เนาะค่ะ ฝากช่องแม่เกดพาโชคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่เกดนำเด้อจ้า เพื่อให้แม่เกดมีกำลังแรงใจให้ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะเนาะจ้าเนาะมื้อนี้นะคะเฮาสิได้ถูก เลขไปนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ไผซื้อนะคะไผซื้อศูนย์สี่หกแน่นะคะท่านผู้ชม คือบอนะคะเลขตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกันเลยนะคะ ว่าแม่เกดมัก ตัวใดนะคะท่านผู้ชมที่แม่เกดซื้อไว้นะคะ คืนสุดท้ายนะคะแม่เกดก็มาฝันแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ฝันเห็นคนตายนะคะ ก็ลองตีกันเบิ่งนะคะ ผู้ใดตีความฝันแม่นๆนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะ แล้วก็ มาบอกแม่เกดพร้อมเนาะค่ะว่าตีได้ตัวใดเนาะค่ะหรือว่าแบบใดเนาะค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่แหละค่ะ เลขความฝันนะคะ เลขความฝันของแม่เกดนะคะ ที่คุณปู่นะคะเพิ่นได้เขียนให้นะคะ คนตายนะคะ ได้เขียนให้เจ็ดสี่ห้านะคะ แล้วก็สามเก้านะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ หรือมาบอกเลขบนเลขล่างบอกค่ะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเป็นความเชื่อของบุคคลเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ฝันคืนสุดท้ายพร้อมเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝันคืนสุดท้ายพร้อมเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เลขนะคะ เลขเลข ที่แม่เกดนะคะ ชอบส่วนตัวนะคะก็มีนี่ค่ะ มีศูนย์สี่หกนะคะ หนึ่งสี่หก สองสี่หกนะคะ แล้วก็สี่หก สี่สอง สองหกนะคะ หนึ่งหก ศูนย์สี่ หนึ่งสี่นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าแม่เกดหนักนะคะหนักสี่หกกับสิบหกนะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาสองห้าหกสี่นะคะ เลขความฝันนะคะ จักสิฝันแม่นบ่แม่นนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเด้อจ้าสิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่าแม่เกดได้มาเว้าความฝันให้ฟังนะคะท่านผู้ชม นะคะ ฝันเป็นตอนเป็นโตเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม ปู่เพิ่นเขียนเลขให้เนาะค่ะเจ็ดสี่ห้าสามเก้านะคะนี่แหละค่ะ เลขนะคะ มีแค่นี้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าได้ไปกินหมูกระทะนะคะ กินหมูกระทะกับบ้านเลขที่หกสิบสองค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านของคุณป้าเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็เข้ากันเนาะค่ะ เพราะว่าแม่เกดได้ซื้อไว้แล้วเนาะค่ะ สองหกเนาะค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้ด้วยจ้า สุดท้ายนี่นะคะแม่เกดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ลำลำรวยๆเฮงๆถูกหวยไปนำกันเด้อค่ะ งวดวันที่ สิบหก ตุลา สองห้าหกสี่ นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวเลขนะคะ มื้อนี้มีลุ้นกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ไผมากตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแม่เกดนะเด้อจ้า แล้วผู้ใดตีความฝันแม่นๆนะคะท่านผู้ชม ก็มาบอกแม่เกดนำแน่เนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่เกดก็ขอตัวลาก่อนเนาะค่ะพ้อกันใหม่นำกัน ในคลิปต่อๆไปเด้อจ้า นี่แหละค่ะ ตัวเลขนะคะของแม่เกดเองนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ